ทุกความฝัน ทุกเป้าหมาย เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต
น้ำดื่ม ให้เราได้รู้กันว่า ในบ้านเราเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับเขาลองน้ำฝนกิน เขาเอาน้ำไปต้มแล้วกินหรือบางทีก็กรองน้ำกินหรือบางทีก็เปิดกินจากก๊อกน้ำเลย45 ปีก่อนเราเป็นอย่างนี้ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่เห็นภาพนั้นแล้วเพราะอะไรล่ะฮะเพราะว่ามีบริษัทหนึ่ง ย้อนไปเมื่อ40 กว่าปีก่อนเนี่ยเอาน้ำสะอาดแพ็คใส่ขวดแล้วขายภายใต้แบรนด์ของ หลายท่านที่อายุ 30 อัพอาจจะเคยได้ยิน Polaris แต่ว่าตอนนั้นเขาวางคอนเซปต์ทางด้านการตลาดเนี่ยไปที่ ตลาดคนที่อยู่ในออฟฟิศหรือสำนักงาน โอ้โหปรากฏว่า Polaris เติบโตมากครับแล้วก็มีการจัดส่งกันทั่วไปหมดเลยปัญหาก็คือเรื่องโลจิสติกตอนนั้นเขาทำไม่ทัน หลังจากนั้นการตอบรับดีมาก Polaris ก็เลยคิดที่จะขยายและขยายและขยายแต่ในขณะนั้นระบบของแฟรนไชส์ระบบของ network ยังไม่แพร่หลายและยังไม่เข้มข้น ทำให้หลายๆเรื่องที่ Polaris ที่จะต้องทำเนี่ย ต้องลงทุนเอง ปรากฏว่าด้วยอะไรก็ไม่ทราบ ท่านเชื่อไหมครับปัจจุบันณวันนี้เลยเนี่ย ไม่มีน้ำดื่มยี่ห้อ Polaris ให้เราเห็นอีกต่อไป แต่เราเห็น น้ำดื่มทั่วไป ทั่วประเทศทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลก็ว่าได้รวมๆแล้วเป็นหมื่นยี่ห้อ นั่นแปลว่าอะไรเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ Polaris อดทนและไม่สามารถผ่านจุดนั้นได้เช่นเดียวกันครับในธุรกิจ agel เนี่ย3 ปีครึ่งเนี่ยผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นหากใครอดทนฝ่าฟันและผ่านไปได้ท่านก็จะได้รับ อานิสงส์ของผลจากการกระทำของผลผลิตที่ท่านทำไว้อย่าลืมนะครับท่านต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่งั้นจะเหมือนเคสน้ำดื่มที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ผม Vansan ลิขิตเสถียรครับ and I am agel.